รเขตเมืองหลวง ดุจดังสวนทิพย์วิมานของชาวไทย ได้เชิดชูเมืองทองเกียรติไกร เกิดตราไม้แห่งเมืองนี้มีสืบมา
ครับนอกจากภารกิจของทางสำนักการระบายน้ำจะมีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแล้วนะครับ ทางสำนักการระบายน้ำก็มีการทำเพื่อสังคม โดยการจัดสถานที่ในการเตรียมความพร้อมในงานประเพณี loykatong นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมอยู่กับคุณวิริยวัฒน์ศรีชัยนายช่างโยธาชำนาญงานกองระบบคลองสำนักการระบายน้ำครับสวัสดีครับ ครับทางสำนักการระบายน้ำในปีนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการจัดสถานที่งาน loykatong อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ปกติเนี่ยเราก็ทำกันทุกปี
ครับ
ซึ่งปีนี้ปีนี้เราก็เบื้องต้นเราก็ดูแลทำความสะอาดคลอง แล้วก็ ประสานงานกับ
ครับ
ประตูระบายน้ำซึ่งยกระดับน้ำให้ให้อยู่ในระดับที่ ที่ที่สูงพอกับให้ประชาชนแล้วก็เราเราก็มีการ
ครับ
จัดเตรียมเรื่องคนงานจะแล้วก็โรยไฟ
ครับ ครับ
ติดไฟมีเครื่องเสียงให้มีบรรยากาศย้อนยุคแล้วก็ประชาสัมพันธ์ชุมชนที่อยู่ในโดยโดยรอบนะครับให้เข้ามาให้เข้ามา loykatong ที่ท่าน้ำของเราครับ
ที่ทางสำนักการระบายน้ำได้เตรียมความพร้อมให้กับประชาชนให้เข้ามา loykatong มีจุดไหนบ้างครับ
ครับจุดที่ที่เราทำไฮไลท์พิเศษเนี่ยก็คือคือท่าขึ้นขยะของเราเราก็อาจจะมีการติดติดไฟโรยไฟเพื่อความสวยงามไว้แล้วนะครับ ครับหนึ่งจุด แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยประชาชนก็อาจจะลงได้ตามตามท่าตามท่าต่างๆตามสะพานต่างๆที่มีบันไดลงครับ
ครับแล้วนอกจากว่าจะมีงานจัดในคลองนี้แล้วครับมีคลองอื่นอีกปะครับที่ทางสำนักการระบายน้ำจะจัดไว้ครับ
ที่ที่สำนักการระบายน้ำโดยโดยพื้นที่สาม
ครับ
นะฮะก็ก็จะมีอีกหนึ่งหนึ่งหน่วยงานคือคลอง คลองผดุงกรุงเกษมหน่วยหน่วยช่วงหัวลำโพง
ครับ
ครับก็จะมีงานลักษณะนี้คล้ายๆกัน
ครับ
ครับ
ครับแล้วโดยทุกวันอยู่แล้วที่เราเก็บขยะนะครับตรงคลองสายนี้เราจะเริ่มเก็บจากจุดไหนไปยังจุดไหนอะครับ
ครับคลองคลองสายนี้เริ่มจากสะพานผ่านพิภพลีลาหรือหลังกระทรวงหลังกระทรวงกลาโหมนะครับจนจนไปถึงปากคลองตลาด
ครับ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่เรา loykatong เนี่ยเขาจะยกระดับน้ำและมีการ ปล่อยน้ำจากสะพานพระปิ่นเกล้าสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยให้น้ำเดินเดินไปเดินไปเรื่อยๆให้รู้สึกว่าให้เวลามีกระทงลอยแล้วกระทงก็ให้ลอยตามน้ำไปให้เกิดความสวยงามจนจนไปถึงปากคลองตลาดแล้วการจัดเก็บเนี่ยเราก็เริ่มเก็บจากจากหัวคลองหัวคลองครับ
ครับ
แล้วการจัดเก็บเนี่ยหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยเราก็จะมี มีคนงานที่อยู่ในในหน่วยของเราเนี่ยประมาณเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
ประมาณสิบ สิบห้า สิบหกคน
ครับ
แล้วก็จะมีหน่วยหน่วยเสริมมาอีกมาอีกประมาณประมาณสิบถึงยี่สิบคนเพิ่มมีรถสองคัน
ครับ ครับ
ครับใน เมื่อเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยมีเหตุการณ์ไม่ไม่ปกติทางบ้านเมืองเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
ก็ก็คือไม่ได้มีงาน loykatong แต่ย้อนไปอีกปีหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ จำนวนกระทงเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน รถ
ครับ
ครับ
ครับแล้วพบอ่าปัญหาอุปสรรคไงบ้างครับในการเก็บขยะ
ปัญหาอุปสรรค อุปสรรคก็ไม่ค่อยมีฮะแต่ว่าแต่ว่าจะมีจะมีเรื่อง เรื่องเรื่องอ่า เรื่องร้องเรียนของของของประชาชนนะครับที่ที่ร้องเรียนนั่งรถผ่านมาบ้างเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องการทำงานของเราซึ่งซึ่งปกติถ้าน้ำสูงเนี่ยเราจะเก็บวันละสี่รอบ
ครับ
ครับแต่ถ้าน้ำต่ำเนี่ยเราก็ดูว่าเราออกเรือได้ไหมแต่ช่วงที่น้ำต่ำอาจจะมีปัญหาบ้างอาจจะมีขยะหรือหรือเศษเศษ ขยะที่เป็นโฟมเป็นถุงเนี่ยลอยตกค้างอยู่บ้างประชาชนก็นั่งรถผ่านก็รู้สึกอึดอัดนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องร้องเรียนหนึ่งห้าห้าผ่านเข้ามาเราเราก็ เราก็ทำใจเราก็เข้าใจครับ
ครับ ครับสำหรับการเดินทางมา loykatong ที่จุดนี้เราสามารถที่จะเดินทางมาได้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็จุดนี้นะครับมีมีสองสองเส้นทางที่มาได้คือหรือถ้ามาจากถนนอัสดาง
ครับ
ก็วิ่งมาจากผ่านหน้ากระทรวงมหาดไทยนะครับผ่านสะพานชั้นลงศรีวิ่งมาก็ ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะจอดรถได้ตามริมถนนนะครับก็ก็จอดได้ก็เลี้ยวไปจอดในในในถนนถนนใกล้เคียงเช่นถนน ถนนถนนเฟื่องนครถนนตะนาวอะไรพวกนี้นะครับและส่วนอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยถ้าวิ่งมามาจากสนามหลวง
ครับ
ก็จะจะวิ่งให้มาถึงถนน วงเวียนวงเวียนตรง ตรงสะพานมอญไอ้ตรงตรงตรงรอดอนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาถึงสะพานมอญเลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าเข้ามาถนนราชินีและในถนนราชินีเนี่ยก็สามารถจอดรถได้เยอะครับ
ครับสำหรับความปลอดภัยของท่าน้ำที่ประชาชนที่จะเข้ามา loykatong มีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ส่วนเรื่องความปลอดภัยเนี่ยทางเราก็จัดเจ้าหน้าที่ไว้ดูแลในส่วนในส่วนที่ที่เราดูแลรอบๆนะครับก็จะมีชูชีพและมีตลอดตลอดจนถึงตั้งแต่เริ่มงานจนจนจนเลิกงานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะประสานงานเขตให้เขตส่งเจ้าที่มาดูดูแลตลอดคลองที่ที่ประชาชนมามามาใช้พื้นที่ loykatong ครับประชาชนที่พาลูกหลานมาก็รบกวนช่วยช่วยดูแลลูกหลานด้วยเนื่องจากว่าน้ำสูงน้ำจะมีความลึกแล้วก็ เราก็เป็นห่วงเรื่องเรื่องการพัดตกลงไปเพราะว่าคลองนี้ไม่มีไม่มีราวไม่มีราวแล้วก็มีจุดที่เป็นจุดอับนะครับก็ขอประชาชนที่ พาลูกหลานมาช่วยฝากดูแลด้วยครับ
ครับและสุดท้ายนี้จะมีอะไรฝากถึงประชาชนที่จะมาร่วมงานประเพณี loykatong ในปีนี้บ้างครับ
ครับก็ก็ขอเชิญชวนนะครับประชาชนที่ที่ยังไม่รู้ว่าจะไป loykatong ที่ไหนนะฮะก็มาเชิญเชิญมา loykatong ที่ท่าท่าท่าน้ำของเรานะครับที่เราเราทำไฮไลท์ไว้ให้
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
November full moon shines, loykatong, loykatong, and the water's high in local river and the klong. Loy, loykatong, Loykatong, loykatong is here, and everybody's full of cheer. We're together at the pond, each one with his kratong. As we push away the gray, we can see a better day. November full moon shines, loykatong, loy.